MakeUp Lesson 3 แต่งตาแบบง่ายโพดๆออกมาในแนว smoky หน่อยๆ ลูกสาวสามารถจับคู่สีได้เองเลยนะคะ ลองดูนะคะใช้แค่ 3 สี สีแรกเป็นสีที่ อ่อนที่สุดลงบริเวณหัวตาปาดชึบ สีที่ 2 เป็นสีแบบ highlight glitter หน่อยๆ ปาดชึบ สีที่ 3 ขอเข้มที่สุดค่ะ ปาดตรงหางตาชึบชึบ จากนั้นทำอะไรล่ะคะลูกสาว blend ค่ะ ง่ายปรืด ปรืดแบบนี้จริงๆ ปัดไปปัดมาเกลี่ยไปเกลี่ยมา อ้าว เอาดีๆนะ สวยนะ อ่ะ เหมือน smoky ไหมไล่สี เป็นไงคะ สวยนะวิธีนี้ แม่แต่งแบบนี้ประจำค่ะ เวลาเร่งรีบ ไม่ถึงนาทีนะคะ ลองไปทำกันดูนะ trick แต่งหน้าแปลกๆแบบนี้อาจารย์ไม่ได้สอนมี่นะคะ ถ้าอาจารย์มาเห็นตีมือแน่ๆเลย แต่ยังไงใครชอบก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ